พี่มาหาข้าวกินหน่อยไปพี่
อะไรนะไม่ได้ยินว่าไงนะ
ข้าวแล้วอ่ะ ข้าวพี่ได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินไม่ได้เลี้ยวนี่ก่อนเลี้ยวก่อนไม่ได้ยินเลย
โอเคพี่โอเค
ไปไป
เอาพี่เถียงอะไรกันเนี่ย
อ๋อก็เมื่อกี้พี่คุยกับน้องเขาเนี่ยกี่พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่ได้ยินเลย
โอ้มันก็ไม่น่าคุยรู้เรื่องอ่ะพี่มาหนูมีตัวช่วย นี่เลยพี่บลูทูธติดหมวกค่าย MOTOTEC ตัวช่วยที่จะทำให้พวกพี่คุยกันง่ายขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะพี่ตัวแรกก็จะเป็น MT HB1 นะพี่แล้วก็จะมีตัวนี้เลย MT HE1 บลูทูธตัวนี้นะพี่จะเป็นเวอร์ชัน5.0 ชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะประมาณ 2 ชั่วโมงแต่แบตเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 4-5 ชั่วโมงเลย
น้องแล้วอย่างนี้มันจะช่วยให้พี่คุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
เอาเนี่ยพี่ตัวนี้มันสามารถเชื่อมได้ทั้ง2เครื่องเลยนะพี่แค่นี้พี่ก็ไม่ต้องตะโกนคุยกันแล้วเดี๋ยวหนูเอาเสียงให้ฟังเลยว่ามันชัดแค่ไหน
โห ดีจริง ครับผมขอฟังหน่อย
พี่ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่เด็ดอ่ะ
อ๋อโอ้เสียงดังดีอะตัวนี้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่มีอีกตัวหนึ่งพี่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง MT HE1 อย่างแรกเลยนะพี่ก็จะมีหูฟังนะส่วนตัวนี้เขาจะติดตีนตุ๊กแกมาให้แล้วแล้วก็จะมีนี่ไมค์นะแล้วก็ตัวเชื่อมบลูทูธแล้วก็นี่นะพี่ตัวล็อก
โอ้ ตัวนี้สวยครับ
แล้วก็นี่ค่ะสายชาร์จ
สายชาร์จ
เดี๋ยวพี่มาดูตัวนี้ตัวนี้นะก็จะสามารถปรับโหมดได้นะตรงนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวชาร์จจะอยู่ตัวนี้นะเนี่ยพี่ลืมบอกไปตัวนี้จะอยู่ในเวอร์ชัน5.0 นะพี่ตัวนี้สามารถลดเสียงรบกวนของไมโครโฟนได้แล้วก็ลดเสียงรบกวนทั่วไปได้ตัวนี้เชื่อมต่อกันอยู่ไม่ห่างกัน30 เมตรได้เลยพี่แล้วก็สามารถกันน้ำได้ด้วย แบตเนี่ยอึดถึง12 ชั่วโมงเลย
ไหนฟังหน่อย อุ้ย
ได้เหมือนกันนะพี่
อันนี้ดีเลยไป
ดีดี
ถ้างั้นเราจัดคนละตัวเลยนะ
ขอตัวนี้พี่
เอาตัวนี้เหมือนกันเฮ้ยเอาตัวนู้นดีกว่า
อ้าวแล้วมันจะเชื่อมต่อไงพี่
เออเฮ้ยลืมไปเอาตัวเดียวกันนี่แหละปะ
โอเคพี่
ไปน้องไปกินแล้วปะไป
เฮ้ยพี่จ่ายตังค์พี่โอ้ไม่ได้ยินแล้วเอ้า โอ้ สัญญาณดังขนาดนี้กลับมาจ่ายตังค์ด้วยนะพี่